ได้นะคะฝั่งนี้ได้เนาะได้นะโอเคท่านนะคะสี่ท่านนะ ขออนุญาตจับเลยโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะสองแสนใบเนี่ยจะหาเจอไหมเนี่ย นะคะ คุณชลิตาที่อยู่ด้านใน ได้เล่นเกมแต่งตัวนะคะ ได้เล่นเกมแต่งตัวนะไปนะ คุณณภัทรค่ะ คุณณภัทร คุณสุชาดาค่ะ โอเค เลยเราต้องปรบมือนะคะดังๆให้พี่ทอนค่ะ สุดยอดมากๆให้ เอฟ ซี ได้ใกล้ชิดแบบมาสร้าง inspiration ไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดานางแบบตอบโจทย์ค่ะทุกไลฟ์สไตล์ของคุณเลยไม่ว่าจะเป็นในวันทำงานก็ดีเดินเล่นลำลองไปเที่ยวต่างๆอีนัดกันว่าเราจะได้พบกับใครนะจ๊ะ จากซีรีส์เรื่องอะไรนะจ๊ะ เขามา สุดยอดแล้วน้องก็พร้อมที่จะเจอกับแฟนคลับทุกคนแล้วแต่ว่าตอนนี้ดีกว่าอ่า มาแล้วนะห้ามแอบลื้อห้ามแอบลื้อห้ามแอบลื้อ แอบลื้อข้างหลังนะเดี๋ยวที่เท่าไหร่พี่ป้าขออนุญาตลงไปด้านล่างแล้วกันอ่าถ้าเกิดกิ้งแล้วรับด้วยนะคะ ข้างหลังเลยเหรอโอเค ซื้อเหรอซื้อเหรอทายทายเท่าไหร่คะ แปดสิบบาทเพราะเขาซื้อพอดีเลยตอนนี้สองตัวด้วยโอ้โหสุดยอดค่ะมีใครซื้อค่ะขอโทษยินดีด้วยนะคะซื้อปุ๊บรับปั๊บแบบนี้เลยโอ้โห วันนี้จัดหนักจัดเต็ม
Me encanta, soy loca también. Y mi sacusa colocada. Canada gusta colocada. Mexico colocada.
ด้วยค่ะวู้
Baila colocada. Brasil baila colocada. Estamos muy locos. Estamos muy locos.
เอาละค่ะขอเสียงด้วยค่ะ น้องๆยังอยู่บนเวที อ่าพี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนที่ไม่ได้ภาพหรือว่าอยากให้ขยับเพื่อภาพที่สวยงามพี่ๆนะคะ แจ้งได้เลยค่ะ ของการเซลฟี่กับน้องนั่นเองค่ะ วี ไอ พี ทั้งสิบท่านนะคะเชิญเลยเป็นไงล่ะ คนละหนึ่งภาพนะคะท่านต่อไป รอแบบตะโกนเลยทีเดียวอ่า เป็นจพรเชิญเลยหนึ่งสองสามแชร์
ครับจากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับผม
น้องพีทน้องพีทใครเนี่ยคะมาจากเมื่อวานคือมาเปิดห้องพักที่นี่แล้วก็มารอใช่ไหม
ใช่ครับแต่วันนี้ก็มากับครอบครัวนะครับนี่ไงครอบครัวหมดเลยเนี่ยทุกคน
อ๋อ ใช่ไหมคะ
มาครับตั้งใจให้
นอกจากที่น้องพีทจะตื่นเต้นพี่พัฒน์ตื่นเต้นกว่า เพราะคือพี่พัฒน์อยู่ใกล้น้องพีทมากทุกคนคือ ตายแล้วงั้นเดี๋ยวพี่พัฒน์ไปต่อคิวก่อนละกัน
ได้เลยครับ
ให้น้องพีทร้องเพลงให้กับแฟนคลับฟังก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่
โอเคนี้ตั้งใจมาร้องให้ฟังครับใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะครับเพลงกันและกันครับ อ้าวอ่ะร้องเพลงก่อนละกันครับ
เดี๋ยว
ชื่อไหม มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้งไม่สวยงามเหมือนเพลงทั่วไป อยากให้รู้ ว่าเพลงรัก ถ้าไม่รักก็เขียนไม่ได้ คนดีรู้ไหมฉันเขียนยังไง ได้ เธอคงเคยได้ยินเพลงรักมานับร้อยพัน โดนใจแต่ก็มีความหมายมันเหมือนกัน บนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน ดังนี้ที่ความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง มีปลายทาง ผ่านมาฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย แต่ไม่นานกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนานใน กวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีวัน คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจ มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน
ปรบมือดังๆให้กับน้องพีทด้วยค่ะ
รูปมันจางแล้วว่า เขียนให้หน่อยดี ใส่ยากเหรอ
อย่าช่วยนะอย่าช่วยนะอย่าช่วยนะ
วันนี้ออกจากบ้านกี่โมงครับ
เร็ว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 
เสื้อดำว่าไงครับเสื้อดำเสื้อดำ
เร็ว เร็ว
ครับ ข้างหลังมีตรงนี้ โอเคแล้วก็ข้อมือ
โอเค
ครบครับ
เออ น้องพีทตอบว่าอะไรนะเมื่อกี้เขาถามว่าครบไหม
ครบกระดุมครบ
อ๋อ เมื่อกี้พี่น้ำฝนตอบว่าอะไรครบแล้วอะไร
ครบแล้วห้ามเลิกนะคะ
อ๋อครบแล้วห้ามเลิกนะ นี่อ่ะ อืมหนึ่งสองสามมองกล้องค่ะ หนึ่งสองสามไปนะอ้าว กั้นไว้กั้นไว้ดูสิปลายจมูกเขามีอะไรติดอยู่หรือเปล่าดูสิขนตาเส้นที่สี่ของเขาว่าบ้านเรา
อืม
ของเราพอใส่ปุ๊บเฮ้ยมันสบายมันเกาะตัวไม่ร้อนเกิน
ใช่แล้วผมรู้สึกว่าทรงส่วนใหญ่ก็คือเป็นสไตล์แบบยูนิเซ็กที่แบบผู้หญิงใส่ก็ได้แล้วมี detail แบบว่าขาดขาดนิดนึง
ขาดขาดใช่
ดูแบบผู้หญิงแบบ look สไตล์เท่ๆ
เอ้ยซีรีส์นี้ บี สองสองสี่ เลือกได้เลยตัวนี้น้องพีทเป็นคนเลือกนะจ๊ะหรือใครจะเอาตัวนี้เลยนะตัวนี้เนี่ยสวยมากนะคะสวยมากเลยใครที่ชื่นชอบอ่ะน้องหยิบตัวนี้อีกแล้วนะทุกคน
เราก็ชอบเที่ยวสไตล์แบบไลฟ์สไตล์แบบสบายๆหรือว่าจะ
ค่ะ
street ก็ได้ก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับเป็นกางเกงยีนที่เหมาะกับคนไทยแล้วก็ที่หนึ่งของคนไทยที่สุดครับเพราะว่าด้วยสไตล์แล้วก็ผ้าที่ใส่ผ้าที่ใส่สบายมากๆด้วยก็
ใช่แล้ว ค่ะ
ฝากด้วยนะครับถ้าเกิดจะนิยมยีนก็ต้องถ้าเกิดจะกางเกงยีนก็ต้องนิยมยีนเท่านั้นครับ
ใช่เราได้มาใกล้ชิดกันแบบนี้ให้น้องพีทได้เจอเจอกับ เอฟ ซี แบบนี้เพราะฉะนั้นทุกคนจ๋าปรบมือให้กับทางศูนย์การค้าโรบินสันด้วยค่ะ
โอเคครับทุกคน วันนี้เหนื่อยกันไหม ครับวันนี้ โอ้ย